เบรกแฟชั่นรันเวย์ มาชมความงามอย่างไทย หม่อมหลวงอรดิศ สนิทวงศ์ สวยแบบไทยแท้ แต่ประยุกต์ผ้านุ่งได้อย่างเก๋ไก๋ ใส่สบายไม่ทิ้งความเป็นไทย ที่เจ้าตัวมักนิยมใส่ผ้าไทยอยู่เสมอๆ หม่อมหลวงรดีเทพ เทวกุล ลุคนี้ดูงามอย่างไทยในแบบเรียบหรู ดูเพียบพร้อม น่าค้นหา อภิภาวดี สนิทวงศ์ ณ อยุธยา หรูหราสง่างามในชุดไทยในรัชกาลที่ 5 สวมใส่เสื้อลูกไม้สีขาว กับโจงกระเบนสีหวานสดใส เห็นแล้วชุ่มชื่นหัวใจ สุมณี คุณะเกษม สวยงามอลังการ สมกับเป็นไฮโซรุ่นใหญ่ที่เป๊ะปัง รู้งานทุกเทศกาล โสฬัส อมาตยกุล แม่หญิงเหลี่ยน แต่งไทยเต็มยศทั้งชุด เครื่องประดับพร็อพหน้าผม นึกว่าหลุดมาจากละครย้อนยุค สินีนาถ เองตระกูล นานๆจะได้เห็นเจ้าแม่บิวตี้ห่มสบาย นี่แหละที่มาของคำว่าเรียบร้อยราวกับผ้าพับไว้ ยุวเรต ศรุตานนท์ สวยแบบนานาชาติ ก็เลยมีรูปสวยๆมาอวดตลอด คราวนี้มาในชุดไทยที่งดงามราวกับนางในวรรณคดี มูนา อัล ซารูณี นางพญาแห่งทะเลทราย แม้ตัวจะไม่ได้อยู่เมืองไทย แต่หัวใจไทยเต็มร้อย ยังคงชอบที่จะสวมใส่ชุดไทยประยุกต์ แต่ก็ไม่ทิ้งความอลังการ พิมพ์พยัพ ศรีกาญจนา น่ารักสดใสแบบคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจความเป็นไทย บางวันก็นุ่งผ้าไทยเข้าวัดไปทำบุญ ชลิตา ตันติพิภพ ประยุกต์การแต่งกายแบบไทยๆ ให้อยู่ในชีวิตประจำวันง่ายๆ ด้วยเสื้อลูกไม้และผ้าถุงโจงกระเบน ปวริศา เพ็ญชาติ ทิ้งคราบสาวซิตี้เกิร์ลที่ออกเป็นโลดแล่นทั่วโลก คราวนี้ขอแต่งชุดไทยเต็มยศ พร้อมเก็บภาพสวยๆไว้เป็นที่ระลึก มณีสุดา ศิลาอ่อน เป๊ะปังงามสง่า สมความเป็นไทย ในชุดผ้าไหมไทยสีสันสดใสสวยหวาน เห็นแล้วสบายตาสบายใจ